อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายนเนี่ยช่วงกลางคืนเราจะมีงาน WWDC นะครับซึ่งเป็นงานประจำปีของ Apple อันนี้ผมมาสรุปย่อสั้นๆ ให้ทุกคนได้ทราบกันในช่วงเช้านะครับ ว่าตอนนี้ถึงตอนนี้ครับมีข่าวอะไรกันบ้าง เราน่าจะได้เห็นอะไรกันบ้างในงานคืนนี้นะครับ ซึ่งงานนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงกลางคืนตรงกับเวลาในไทยเนี่ยประมาณตั้งแต่ประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ใครไหวก็รอดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้สำหรับงานคืนนี้นะครับหลักๆเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวกับทางด้าน Developer ก็จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์เป็นเกี่ยวกับตัวของ โอ เอส นะครับโดยแต่ละปีเนี่ย Apple ก็จะมีการ preview ตัวของ โอ เอส ใหม่ๆนะครับได้แก่ตัวของ Mac โอ เอส นะครับตัวของ iPad โอ เอส ตัวของ iOS นะครับแล้วก็ตัวของ watchOS รวมถึงตัวของ tvOS นะครับแล้วก็งานเนี้ยที่พูดถึงกันเนี่ยก็เก็งๆกันอยู่นะครับว่าอาจจะมีตัวฮาร์ดแวร์ใหม่ ซึ่งก็คือตัวของ MacBook Pro ที่เป็นตัวหน้าจอ สิบสี่ นิ้วกับ สิบหก นิ้วเนี่ยเปิดตัวในงานนี้ด้วย แต่เดี๋ยวเรามาค่อยๆสรุปไปทีละส่วนพร้อมกันนะครับ ผมจะไปเร็วนิดนึงไม่ให้ทุกคนเสียเวลาในตอนเช้านะครับตรงนี้สำหรับในส่วนของตัวที่เป็นทางด้านตัวของ โอ เอส ก่อนนะครับ ตัวของ โอ เอส เนี่ยที่พูดถึงกันเนี่ยทั้งในส่วนของตัว iOS แล้วก็ iPadOS เนี่ยข้อมูลที่มีเบื้องต้นเนี่ยผมว่าราวๆสัก สิบ ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่มีออกมาเนี่ยว่าแบบอ่า โอ เอส อันนี้จะมีการปรับปรุงในส่วนของตัว notification ปรับปรุงในส่วนของตัว control center อะไรลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของ privacy เรื่องความปลอดภัยข้อมูลส่วนตัวของเราต่างๆ ตรงนั้นนะครับ ข้อมูลอื่นๆที่มีในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงนะครับว่าจะมีฟีเจอร์มีความหวือหวาอะไรเพิ่มเติมในส่วนของทั้ง iOS แล้วก็ตัวของ iPadOS นะครับ สิ่งที่มีพูดถึงกันแล้วผมค่อนข้างอยากให้มันทำได้ดีขึ้นตามที่มีข้อมูลตอนนี้จริงๆก็คือในส่วนของตัว iPadOS กับเรื่องของ Multitask เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าผมอยากได้ตัวของ Multitask ใน iPadOS เนี่ยให้มันสามารถเปิดรูปภาพในตัวของแอป Photo แอปตกแต่งรูปภาพเนี่ยได้หลาย ๆ รูปพร้อมกันเหมือนที่เราทำอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์เราเปิดแท็บหลาย ๆ แท็บเนี่ยบนแอปที่แบบ retouch รูปตกแต่งรูปเราจะต้องทำรูปข้ามไปมาเนี่ยผมอยากให้ในตัวของ iPadOS เนี่ยมันทำได้อย่างนั้นตามที่มีข่าวตอนนี้ว่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของตัว multitasking บน iPadOS นะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่ถูกพูดถึงกัน ทีนี้ถัดมาถึงส่วนของตัว watchOS แล้วก็ตัวของ tvOS นะครับตรงนี้เนี่ยเป็น สอง ส่วนที่ข้อมูลน้อยมากครับว่าจะมีอะไรใหม่ไหมจะมีฟีเจอร์อะไรว้าวๆไหมให้กับตัวนาฬิกาบ้างนะครับรวมถึงตัวของ Apple ที วี โฟร์ เค ที่ Apple เพิ่งอัปเดตไปใหม่ด้วยมีรีโมทที่เป็นดีไซน์ใหม่ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมอะผมไปคาดหวังกับตัวของ Apple ที วี ซะมากกว่าว่าเอ้ย Apple น่าจะมีฟีเจอร์อะไรเข้ามาให้รู้สึกว่ากระตุ้นผู้ใช้งานให้อยากซื้อตัวของ Apple ที วี โฟร์ เค ตัวใหม่เนี่ยเพราะว่าอย่างผมผมมีตัวของ Apple ที วี โฟร์ เค ตัวเดิมอยู่แล้วที่เป็นตัว เอ สิบ เอ็กซ์ ตัวชิป เอ สิบ เอ็กซ์ พอมาเป็นตัวใหม่เนี่ยแค่เปลี่ยนดีไซน์ตัวรีโมทแล้วก็อาจทำตัวชิปให้แรงขึ้นเป็น เอ สิบสอง อะไรตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยไม่พอสำหรับผมที่แบบอยากให้ซื้อเออถ้าถ้าสมมตินะอยู่ดีตัวของ tvOS ประกาศว่าเฉพาะตัวของ Apple ที วี โฟร์ เค ตัวใหม่ จะรองรับเรื่องเสียง Spatial Audio ในหูฟังตัว AirPods Pro AirPods Max อะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยชวนซื้อเพราะว่าผมเคยพูดไว้นานแล้วว่าผมอะอยากให้ Apple ที วี อะมัน support เรื่องเสียงของ Spatial Audio ในหูฟัง AirPods Pro AirPods Max ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รอดูกันว่าจะได้อย่างนั้นไหมในงานคืนนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยในส่วนของตัว Mac โอ เอส Mac โอ เอส เอาจริงเนี่ยตัว Big Sur เนี่ยก็คือตัวของ macOS สิบเอ็ดจุดศูนย์ เนี่ยที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันถือว่าเป็น Big Change ไปรอบหนึ่งแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าปีนี้ครับถ้าขึ้นมาเป็นตัวของ macOS สิบสองจุดศูนย์ เนี่ยตัวของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ น่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดอะไร ในตัวของ โอ เอส มากกว่า เรื่องฟีเจอร์หวือหวาเนี่ยเอาจริงตัว โอ เอส บนเครื่องคอมพิวเตอร์กับฟีเจอร์หวือหวาหวือหวาเนี่ยมันไม่ได้มีมานานแล้วครับ มัน ค่อยๆเหมือนแบบอยู่นิ่งๆกับที่นานๆจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมาให้เรารู้สึกอ๋อมีฟีเจอร์ใหม่นะอะไรเงี้ยซะมากกว่า สิ่งที่ผมว่าทุกคนอยากได้กับบนตัวของ Mac โอ เอส เนี่ยก็คือเรื่องพวก setting ซะมากกว่าที่แบบตอนเนี้ยพวก setting ต่างๆ อยากให้มันแบบ flexible ยืดหยุ่นมากขึ้นในการแบบตั้งค่า notification เข้าไปตั้งค่าไอ้เรื่อง notification อะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นตรงนั้นนะครับ ส่วนอื่นๆในงานนี้นอกจากตัวของ โอ เอส เนี่ยที่เราน่าจะได้เห็นกันเนี่ยถามว่ามีอะไรอีกไหม สิ่งที่พูดถึงกันมาตลอดนะ แล้วก็พูดกันมาหลายวิดีโอแล้วด้วยก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ว่าอาจจะมีเปิดตัวในงานนี้ก็คือตัวของ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วกับ สิบหก นิ้วนะครับ ก็น่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ พูดไว้หลายครั้งแล้วว่าตัวของสเปคเครื่องเนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบตัวชิปของ Apple อันใหม่ไม่ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นตัวของชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ หรือเป็น เอ็ม ทู อะไรก็ได้ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ที่เก็งๆกันไว้เนี่ยก็จะเป็นตัวชิปแบบ สิบ core ในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ส่วนของตัวที่เป็นกราฟิกตัว จี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัวชิปแบบ สิบหก core แล้วก็ตัว RAM เนี่ยจะมีตัวออปชันให้เลือกไปถึง หกสิบสี่ กิกครับ คือถ้าได้ตามนี้นะ ผมว่าใครที่กำลังรอตัวเครื่อง MacBook Pro อยู่ ผมว่าถูกใจแน่นอนสำหรับตัว MacBook Pro เนี่ยนอกเหนือจากสเปคนะครับ ผมว่าที่ทุกคนรอดูกันเนี่ยว่าจะเป็นจริงตามข่าวที่มีในช่วงนี้ไหมก็คือเรื่องของ Panel หน้าจอแบบ Mini แอล อี ดี แบบเดียวกับที่อยู่ในตัวของ iPad Pro เอ็ม วัน ที่เป็นตัวของ สิบสองจุดเก้า นิ้วครับ ตรงนี้เนี่ยมีพูดถึงกันมาอยู่หลายเดือนแล้วครับว่า Apple จะเอาตัวจอ Mini แอล อี ดี เนี่ยมาใส่ในตัวของ MacBook Pro นะครับ ตรงนี้ก็รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคำถามเนี่ยคือถ้าจะเอามาใส่ในตัวของ MacBook Pro เนี่ยผมว่าทุกคนพอจะนึกภาพไปทางเดียวกันว่า ตัวของจอ Mini แอล อี ดี เนี่ยหลักๆเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในตัวของรุ่นหน้าจอ สิบหก นิ้วนี่แหละอ่าส่วนว่าจะเป็นแบบ standard เลย หรือจะเป็นออปชันเนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยไปดูกันอีกทีนึง ส่วนตัวที่เป็น MacBook Pro ที่จะเปิดตัวคู่กันเนี่ยตัวเล็กเนี่ยที่ว่ากันว่าจะเป็นตัวของหน้าจอ สิบสี่ นิ้วเนี่ย จะมีตัวของจอ mini แอล อี ดี ไหม ถ้าดูจากที่ Apple ทำกับตัวของ iPad Pro เอ็ม วัน ตัวรุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ก็ไม่ได้ขึ้นเป็นจอ mini แอล อี ดี นั่นหมายความว่าตัวของ MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว ถ้าเปิดตัวมานะ ก็อาจจะไม่ได้ตัวจอ mini แอล อี ดี อย่างที่แบบหลายคนอยากได้ว่าเฮ้ยอยากได้เครื่องเล็กประสิทธิภาพดีแล้วได้ตัวจอเทคโนโลยีใหม่ด้วยตรงนี้ ถ้าอยากได้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไปอยู่ในตัวของรุ่นใหญ่รุ่นเดียวนะครับ ในส่วนนี้อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัว MacBook Pro เนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวจอ mini แอล อี ดี ด้วยนะ ก็คือที่พูดถึงกันล่าสุดเนี่ยในช่วงวัน สอง วันนี้ก็คือเอ่อตัวรุ่นจอ mini แอล อี ดี อาจจะเปิดตัวจริง แต่อาจจะไม่ได้ขายทันทีครับ ตัวของจอ mini แอล อี ดี เนี่ยอาจจะรอไปก่อน ไปขายในช่วงแบบผ่านจากนี้ไปอีกแบบเดือน สอง เดือนตรงนั้นเลยเอออันนี้ก็แบบโหถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า Apple เปิดตัวดักทางไว้ก่อนเลย แล้วก็ให้คนรอไปก่อนเลย แล้วก็ค่อยไปทยอยผลิตทยอยประกอบร่างหรือแบบไปหา panel หน้าจออะไรเงี้ยอีกทีหนึ่งตรงนั้น ก็เดี๋ยวรอดูกันในงานคืนนี้ว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลในตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับงาน WWDC ที่มีออกมานะครับ ว่าเราน่าจะได้เห็นอะไร เรามีอะไรให้ลุ้นกันบ้างนะครับ ส่วนตัวผมผมก็เคยพูดถึงไปแล้วนะครับ ว่าผมคาดหวังอะไร ผมอยากได้อะไรจากตัวของ iPad โอ เอส แล้วก็ตัวของ iOS 15 นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำไปแล้ว อันนี้ผมเอาภาพมาให้ดูทีนึงว่าสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงในส่วนนี้นะครับ ทั้งตัวของ Mac โอ เอส iPad โอ เอส แล้วก็ตัวของ iOS เอ่อมีใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมกันบ้าง คราวที่แล้วถามไปแล้วมีคนมาโพสต์มามาคอมเมนต์อยู่ประมาณหนึ่งรอบนี้เผื่อใครที่ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเอามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนตัวผมนอกจากในส่วนของตัวของซอฟต์แวร์แล้วเนี่ยส่วนของตัว โอ เอส เนี่ยก็ลุ้นนี่แหละของตัวฮาร์ดแวร์ตัวของ MacBook Pro นี่แหละว่าเฮ้ยออกมาเถอะอยากเห็นแล้วล่ะว่าแบบ Apple จะทำได้แรงยังไง แล้วก็อยากเห็นดีไซน์ใหม่ด้วยว่า Apple ทำออกมาแล้วมันน่าใช้ยังไงบ้างนะครับสำหรับข้อมูลในเช้าวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในช่วงกลางคืนกับงาน WWDC สองพันยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่เวลาประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบ เข้าไปดูได้นะครับ ถ้าจะดูเนี่ยก็คือในเว็บ apple dot com นะครับสามารถดูได้ทั้งหน้าเว็บดูบน YouTube ก็ได้ครับ YouTube เดี๋ยวนี้ Apple ก็เข้าไปสตรีมมิ่งเหมือนกันตรงนี้ก็สามารถเลือกดูได้ตามสะดวกนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ